สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ johjai ครับเนื้อหาของรายการ johjai ในคืนนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตอย่างมีความสุขผมเชื่อว่าคนทุกคนใฝ่หาอยากจะได้อยากจะเป็นอยากจะหาหนทางที่เราจะใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุขและประสบความสำเร็จคำถามก็คือมันไม่มีรูปแบบตายตัวมันมีหนทางที่เราจะเลือกแบบไม่รู้ว่าอ๋อต้องไปทางนี้จึงใช่ต้องไปทางนี้แล้วไม่ใช่เวลาเปลี่ยนไปความรู้เปลี่ยนไปหนทางมันก็จะเปลี่ยนไป แขกรับเชิญของเราใช้ชีวิตแบบตอนเป็นวัยรุ่นแบบใช้คำว่าเสเพล เที่ยวดื่มกิน เล่นครบถ้วนเป็นทายาทของธุรกิจใหญ่ในภาคเหนือว่ากันว่าน่าจะชาวภาคเหนือทุกคนน่าจะรู้จักเพราะว่าเป็นธุรกิจที่มีสาขามากมาย การใช้ชีวิตแบบนั้นเขาคิดในตอนนั้นว่ามีความสุขและก็ประสบความสำเร็จอย่างดีร่ำรวยเงินทองใช้จ่ายมือเติบ อายุยังไม่ถึงยี่สิบปีมีแก๊งเป็นของตัวเองมีลูกน้องเป็นร้อยคน วันนี้เขาน่าจะเป็นอะไรก็มีคำถามว่าน่าจะเป็นนักเลงเป็นเจ้าพ่อหรือเป็นอะไรเขาไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างในสิ่งเหล่านี้เลยนะครับ วันนี้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยหนทางที่ตรงกันข้าม มีคนถามนะครับว่าเราทำรายการหลายตอนในเรื่องราวแบบนี้ก็จะถามว่าทำไมมนุษย์เราจึงจะต้องใช้ชีวิตแบบผิดก่อน จึงจะมาแบบถูกหรือแบบไม่ดีก่อนจึงจะมาแบบดีผมหาคำตอบอยู่หลายสิบปีคิดเอาเองว่าหนึ่งในคำตอบก็คือ เพราะตอนที่เราใช้ชีวิตแบบไม่ถูกนั้นเราไม่รู้ว่ามันไม่ถูก เราคิดว่ามันถูกมันดีมันสนุกมันเก่งมันเท่เราจึงใช้ชีวิตแบบนั้น คำตอบแบบนี้ก็จะเป็นวิธีการเดียวกับที่เราทุกคนจะต้องถามตัวเองว่าทุกวันนี้เราใช้ชีวิตแบบที่ควรจะเป็นถูกต้องหรือเปล่าขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราครับคุณชัยวัฒน์สุวิทย์ศักดานนท์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับดีครับ
ผมเกริ่นไปเมื่อกี้นี่ถูกต้องครบถ้วนไหมหรือใส่ร้ายเกินไป
ก็ ก็ไม่ไม่ครับ อดีตก็เป็นอย่างนั้นนะครับ
อดีตเป็นอย่างนั้นนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณชัยวัฒน์ทำงานอะไรครับธุรกิจ
ธุรกิจขนส่งลิฟ
ธุรกิจขนส่ง
แล้วก็มาตอนนี้ผมทำธุรกิจลิสซิ่ง
ลิสซิ่ง
อ่าครับ แล้วก็มีโรงแรม
โรงแรม
แล้วก็มีร้านอาหารญี่ปุ่น
อันไหนที่บอกว่าคนทั้งภาคเหนือน่าจะเคยได้ยินชื่อต้องรู้จักแบรนด์ของเรา
ถ้าคนภาคเหนือแบรนด์จริงๆนั่นคือขนส่ง
ขนส่ง
ใช่ครับ
ชื่อบริษัทอะไรครับ
นิ่มซีเสงครับ แล้วก็เป็นลิสซิ่ง
อ๋อ ฮะ
อ่าที่ภาคเหนือแปดจังหวัดภาคเหนือ
แปดจังหวัดมีกี่สาขา
มีสามร้อยหกสิบประมาณนั้น
สามร้อยหกสิบสาขาลิสซิ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วโรงแรมอะครับ
โรงแรมก็มีสองหลัง
มีสองหลังอยู่ที่เชียงใหม่
เชียงใหม่กับเชียงรายสองที่
ผมกำลังคิดว่าโอ้โหโตขึ้นมาบนกองเงินกองทองชีวิตน่าจะมีความสุขสนุกสบาย
ครับ ครับ ครับ
แต่จริงๆกว่าจะมีความสุขเราต้องหาความรู้ตั้งนานกว่าจะเจอ
ครับครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โตขึ้นมากับครอบครัวเป็นแบบไหนยังไงครับคนจีนนะนะ
จริงๆแล้วผมไม่ได้ไม่ได้เกิดบนกองเงินกองทอง นี่ในอดีตเนี่ยป้าผมก็ไม่ใช่มีมีตังค์
อ่า
นี่คุณคุณปู่หมายถึงอากงผมอะมาจากเสือผืนม้อนใบก็จริงตอนนั้นก็ลำบากพร้อมๆกัน
ครับ มารวยรุ่นไหนรุ่นพ่อ
ใช่ใช่คุณพ่อเริ่มรวยแต่ก็ผมก็อยู่ในสเกลที่ช่วยช่วยทำให้
ได้ช่วยด้วย
เออช่วยให้มีตังค์
ครับ
ตอนนั้นเพราะว่าตอนเด็กๆผมก็อายุเล็กนิดเดียวอ่ะ
ครับ
คุณพ่อก็อยู่บ้านเช่านะ
อ๋อยังอยู่บ้านเช่า
อยู่บ้านเช่าอยู่กันโอ้ห้องเล็กๆอ่ะครอบครัวอยู่กันเต็มนั้นสิบกว่าคนอันนี้ก็ผมก็เคยลำบากมาอย่างนั้นไม่ใช่ว่ากองเงินกองทอง
โอ้โหนี่ พ่อมีลูกสิบกว่าคนเลยเหรอครับ
เอาไม่ใช่ไม่ครอบครัวมีเมียหลายไงมีเมียเยอะ
มีหลายภรรยา
<laughs> มีเมียเยอะก็อย่าว่าไปงั้นก่อนหลายภรรยาก็นอนอยู่ด้วยกันเต็มไปหมดอ่ะ
<coughs> คุณพ่อมีหลายหลายคุณ หลายภรรยา อ๋ออยู่ด้วยกันหมดเลยทุกภรรยา
ประมาณ อ่าอยู่ในอ่านั่นอยู่ในนั้นเนี่ยคือคนจีน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาทุกแม่เลยนะมีลูกกี่คน
อ่า แม่เดียวกับผมเนี่ยสี่ มีสี่
สี่ลูก
แม่แม่ฝั่งนู้นมีอีกสามอ่า
ลูกสี่คน ลูกฝั่งนู้นอีกสามเจ็ดละ
อ่าใช่แล้วก็มีที่ผมไม่เห็นอีกก็น่าจะมีอยู่ประมาณนั้น <laughs> โอเคไหม
อ่ะคุณโตขึ้นมาอบอุ่นมากพี่น้องเยอะจัง
โอเค อ่าโอเคโอเคใช่
แล้วไงครับอืม
ตอนเด็กๆก็แน่นอนแล้วตอนอายุเจ็ดแปดขวบเนี่ยผมก็ต้องไปอะไรเนี่ยช่วยคุณพ่อทำงาน
ครับ อืม
นี่คุณพ่อมีหลักการอยู่อย่างเดียวถ้าจะอยากได้เงินต้องทำงานเท่านั้น
ครับ
ไม่งั้นไม่มีเงินให้
อ่า
ปิดเทอมก็อาจจะต้องทำงานเพื่อจะได้เงินมาเลี้ยงตัวเองสิบสองขวบผมขับรถยนต์เป็นนะ
ขับเพื่อทำงานเนี่ยเหรอ
ขับ อ่าใช่ใช่ขับรถส่งของอ่ะผมมีขนส่งไง ขนส่งจะต้องไปส่งของใช่ไหมผมก็จะขับสี่ล้อใหญ่นะไปส่งของ
เออ เออ
ป้าผมมาขายผลไม้มาก่อนแล้วก็วิ่งขายรถเล่เคยเห็นขายรถเล่ใช่ไหม
เออ อ่าเคยเห็นครับ
ขายส้มขายนั่นขายนี่
อ่า
ทีนี้พอขายไปขายมาเขาก็ว่าไปเอาของที่ต่างจังหวัดแล้วมาขายก็รู้ว่าเฮ้ยเวลาขากลับก็สนขนของได้
เออ
ก็เลยทำขนส่ง อ่าทีนี้ส่งของขึ้นมาใช่ไหม
อ๋อ ครับ
ก็ตีสี่ต้องลงของตลาดหลวงอ่ะ
มันต้องไปรับตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นอ่ะเพื่อว่าตอนเช้าเขาได้ขายของเป็นของสด
อ่า ครับ ครับ
ผมตื่นประมาณตีสี่เนี่ยตอนนั้นเด็กเด็กนิดเดียวประมาณ
ไม่มีใครอยากตื่นหรอกแต่เด็กถูกบังคับ
ใช่ใช่ถูกบังคับให้ตื่นเจ็ดแปดโมงก็ต้องไปโรงเรียนอีกอ่ะ
อ่า
แล้วพอโตขึ้นมาตอนเป็นวัยรุ่น
ครับ
ก็ไปเที่ยวกลางคืนดิพี่เที่ยวทีนี้ไม่ได้หลับได้นอนดิพี่ตีสองตีสองยังไม่ได้กลับบ้านอ่ะ
อ่าแล้วพ่อคุณไม่ดุเหรอ
พ่ออยู่บ้านเนี่ยอยู่บ้านเมียน้อยที่พี่
อ๋อโอเค
<laughs> เข้าใจป่ะผมมา happy อะไร
หมายถึงว่าตัว
<laughs> พี่เข้าใจป่ะ
ตัวคุณพ่อเนี่ยมีบางอย่างที่ปลูกฝังก็คือการทำงานหนัก
เออ ใช่ใช่
แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่มีให้ก็คือเวลา
ใช่เวลา
คุณก็เลยกลายเป็นเด็กที่สามารถเที่ยวเตร่อะไรก็ได้
ได้เลยแล้ว
แล้วคุณมีเงินทองจับจ่ายไหม
ตอนนั้นก็หาได้เองไงพี่
คุณเริ่มหาจากอะไรบ้างครับทำอะไรบ้าง้
โอ ตอนเด็กๆแล้วพูดถึงเด็กจริงๆเลยนะพี่ผมก็หัวคิดการค้าเยอะ
อ่า ครับเช่น
อยู่ตลาดเริ่มต้นขายน้ำส้มเลยก็ผสมขายเองอะไรเองในตลาดได้หิ้วไปใช่ใช่หิ้วหิ้วไปขายเอง
ทำเองขายเองเลย อ่า
คือเรารู้ว่าตัวเองต้องหาเงินใช้เองถึงจะมีตังค์และนิสัยผมมันชอบหา
อ่า
ปัญญาทางเนี้ยเยอะ
อ่าอ่าแล้วโตขึ้นมาอีกทำอะไรอีกแล้วเอาจะมา
ครับ โตขึ้นมาก็มหาลัยละพอมหาลัยแต่ระหว่างทางนี่ต้องทำงานกับพ่อนะก็ไปค้าขายที่ไนท์บาซ่าก็ซื้อของมาขาย
อ่ามหาลัยทำอะไร ประเภท
ประเภทเครื่องเงิน ประเภทเครื่องเงินน่ะอ่ากำลงกำไรอ่าใช่เครื่องเงินตอนนั้นนะก็มาขาย
อ๋อค่ะเอ่อไนท์บาซ่าขายเยอะมากอ่า คุณเรียนอะไรมหาลัยปริญญาตรีนี่เรียนอะไรครับ
ปริญญาตรีเรียนมหาลัยพายัพ
พายัพ
แล้วเรียนการโรงแรม
คณะ การโรงแรม
ใช่
ชอบไหม
เออผมบอก คือ
เรียนเพราะ
เรียนเพราะว่าอยากให้มันจบเฉยๆให้รู้ว่ามันจบเฉยๆไม่รู้หรอกว่าจะเรียนอะไรขอให้ติดง่ายไว้ก่อน
ให้มันรู้ว่าจบปริญญาตรีไม่ได้อยากจะไปใช้อะไรเลย ตอนไหนที่คุณมีเงินเป็นของตัวเองเยอะๆ
มหาลัยปีหนึ่ง ถามว่าทำอะไรมั่งโอ้โหตอนนั้นขายไนท์บาซ่าเนาะแล้วก็ทำธุรกิจพูดกันแบบตรงๆเป็นนายหน้าเงินกู้
อ่ะ
พ่อทำอาชีพเงินกู้นะพ่อทำอาชีพเงินกู้ถูกผมก็เป็นนายหน้าก็ได้เงินเยอะดีพี่
แล้วของเราอ่ะ อ่า
พ่อผมปล่อยทีห้าล้านสิบล้านสามเปอร์เซ็นต์พี่เงินสิบล้านผมได้เท่าไหร่สามแสนนะพี่หารายได้แบบนั้นอ่ะ
อ๋อคุณหาลูกค้าไปให้พ่อ
หาให้พ่อไง
อ่า
แล้วอีกอันก็พอมีตังค์ไม่มีตุ้งมีตังค์ใช่ไหม
อ่า
ผมก็ไปปล่อยเงินกู้เองดิแต่ทีนี้โหดนะ <laughs> เพราะว่าผมทำเงินกู้แบบดอกอัตราดอกเบี้ยแพง คือประมาณร้อยละยี่สิบนอกระบบเลย
เนี่ยนอกระบบ ร้อยละเท่าไหร่นะ
จัดหนักร้อยละยี่สิบต่อเดือน ก็เหมือนที่พวกพวกชาวบ้านกู้กันแล้วมีปัญหากันเนี่ยแหละ
โอ้โห ผมผมกู้คุณร้อยหนึ่ง
หมวกกันน็อกเขาเรียกว่าหมวกกันเออใช่
ผมต้องจ่ายคุณเดือนละยี่สิบบาท
เออประมาณนั้นดอกเบี้ย
เฉพาะดอก
ดอกนะดอกแต่ว่า
ห้าเดือนก็เงินต้นละ
ใช่ใช่ ผมจะปล่อยตังค์หมื่นเนี่ยเก็บวันสี่ร้อยรายวัน
โอ้โห
พี่นึกว่าป่ะไม่ทันไรก็เอาเงินสี่ร้อยมาได้สี่พันสิบวันเนี่ยก็มาปล่อยอีกดี
อ่า อ่า
หมุนไปเรื่อยๆใช้เงินน้อยจะตายพี่ไอ้ดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบเนี่ย
แล้วลูกค้าเป็นใครเป็น
ลูกค้าเหรอเอาแรกเลยพี่ลูกค้าพ่อค้าในมหาลัยทั้งหมด
แล้วคุณต้องมีนักเลงไปทวงเงินอะไรไหม
จริงๆก็มีไอ้วันนี้ยังติดคุกอยู่เลยไอ้นั่นนะ <laughs> เออใช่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 
ลูกน้องคุณ แล้วคุณต้องไปทำร้ายทำร้ายอะไรใครไหม
ไม่ไม่ไม่มีเลยผมนี่นิสัยโอเคนะข้างในผมดี ไม่งั้นมันไม่มาจุดนี้จริงๆอะผมไม่
แต่ไม่เคยทำร้ายใคร
ไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียวครั้งเดียวก็ไม่เคย
โอเคนี่
ผมเป็นประเภทนักเลงคุณธรรมอะประมาณนั้นอะเออ พี่รู้จักหลิวเต้าหัวไหม
หรือรู้จัก
เออนั่นน่ะไอดอลผม
คือจิ๊กโก๋แต่มีคุณธรรม
คือ เออใช่ประมาณนั้น
มีเงินมีทองเยอะไหมครับประมาณสัก
ก็หารายได้เดือนไม่ต่ำสี่ห้าแสน
มีเงินเป็นล้านไหมในเก็บไว้ใน
แน่นอนแน่นอนต้องมีน่าใช่ใช่สมัยนั้นผมมีเป็นสิบล้าน
ในตัวเนี่ยมี โอ้โห
เด็กนิดเดียว
แล้วใช้ชีวิตยังไงเที่ยวยังไง
อายุ เที่ยวก็คนมีเงินน่ะใช่ไหมพี่แล้ววัยรุ่นโอ้ทุกคืนไป
เที่ยวขนาดไหน ทุกคืน
ถามว่าผมพูดสาธุจะเป็นงั้นนี่นะ
ครับ
ออกรายการได้นะ
ได้
เมากัญชาทั้งวันน่ะทุกวันน่ะเป็นปีอ่ะ พี่นึกว่า
อ่า
มีกลุ่มมีเพื่อนมีฝูงก็ไปอย่างนั้นอย่างเงี้ยเป็น
เยอะไหมกลุ่มเพื่อนคุณที่เที่ยวด้วยกัน
เยอะเยอะแก๊งใหญ่เลย แก๊งใหญ่เป็นแก๊ง
เป็นแก๊งอ่ะ มีชื่อแก๊งไหม
มี
ชื่อ
สเปิร์ม แก๊งนี้แก๊งใหญ่จริงๆผมไม่ได้อยู่แก๊งนี้นะ
ชื่อ ชื่อก็ไม่ได้คือชื่อก็คงจะบ่งบอกแล้วว่ากิจกรรมหลักๆคือทำอะไรนะ
เออประมาณนั้น
อืมไปกันทีกี่คนเวลาไปเที่ยว
โอ้เป็นยี่สิบสามสิบนะเป็นเป็นพวกใหญ่
ทั้งแก๊ง ขี่มอเตอร์ไซค์หมดเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่พวกผมขี่รถสปอร์ตกันเยอะ
อ๋อรวย
อ่าเข้าใจไหม แต่ว่าแก๊งผมอย่างนี้
อ่า
เยอะ รถหรูสมัยก่อนนี่คือขี่เปอร์เช่ขี่อะไรกันด้วยนะ
โอ้โหเห็นบอกเที่ยวจนเป็นเจ้าของคาเฟ่เอง
เออใช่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 
เป็นได้ยังไงยังไง
เออผมก็ ป้าเนี่ยเป็นเหตุแทบทุกจักทุกอันนะแกไปปล่อยกู้ผมก็ได้ตามน้ำแกนี่
อ่า
อันนี้แกไปปล่อยกู้ธุรกิจ คาเฟ่ อันนี้ผมเขาก็ให้ผมไปคุมดิพี่เข้าใจป่ะคุมไปคุมมากลายผมต้องต้องเข้าไปทำงานแทนนะนึกออกป่ะพี่เออ
อ๋อไอ ไปคุมตังเรา
เอาไปคุมตัง
จนกลายเป็นเจ้าของคาเฟ่ไป
เออจนจนกลายเป็นว่าเขาไม่ไหวผมนั่นต้องเสียบพี่นึกนึกป่ะ
ชีวิตช่วงนั้นนะเรียนมหาวิทยาลัยแบบไม่รู้เรื่อง
อ่าฮะใช่
ใช้ชีวิต
ไม่ ไม่เคยเรียนนะใช่ไม่เคยเรียน
มั่วสุม แล้วก็ประกอบธุรกิจ
ครับ
เงินกู้แล้วมีอย่างอื่นอีกไหม
ใช่ครับ เงินกู้ราคารถ
รถโอ้ขายรถเต้นรถ
รถ <laughs> เอออย่างนั้นราคารถเถื่อน ไอ้หัวหน้าโจรคือใครไอ้ผู้บริหารระดับสูงเราเนี่ยเนี่ย
ทำไงคุณทำไงครับ
ที่มันมีลูกน้องอยู่ในมือก็จัดหนักกับมันก่อนดิพี่รู้ป่ะผมใช้เวลานานมากเกือบห้าปีนะในการปฏิบัติอย่างนี้มาตลอดเพราะเพื่อนผมว่าเฟกผมนิสัยยังแบบไม่มีธรรมะอยู่ในหัวไม่มีอะไรพระเจ้าไม่เคยนับถือผมนี่มีนิสัยแบบสุดโต่งนะนิสัยอะคือเวลาร้ายก็ร้ายสุดๆแต่พอจะเอาอะไรทักอย่างนึงก็เอาสุดๆ
ครับ
สวัสดีครับ อาหารมีความสำคัญเกี่ยวโยงถึงการมีคุณภาพชีวิตที่ดี เพราะด้วยเหตุนี้นะครับโรซ่าจึงได้เห็นถึงความสำคัญในการยกระดับภาวะโภชนาการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนไทย ภายใต้โครงการที่มีชื่อว่าโฮมฮักรักลูกหลานโภชนาการดี โครงการ ซี เอส อาร์ ดีๆจากโรซ่าครับ และตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณสุวิทย์วังพัฒนมงคลนะครับผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท ไฮคิวผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอยากให้คุณสุวิทย์เล่าถึงที่มาที่ไปและวัตถุประสงค์ของโครงการโฮมฮักรักลูกหลานโภชนาการดีให้เราได้ฟังหน่อยครับ
โครงการนี้เป็น ซี เอส อาร์ ที่มุ่งพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรนะครับ โดยร่วมมือกับกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข เราต้องการพัฒนาให้เด็กไทยเนี่ยเติบโตโดยมีสุขภาพที่แข็งแรง เพื่อที่จะมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด ซึ่งเราไม่ได้เน้นในเรื่องของการให้สิ่งของ แต่เราเน้นในเรื่องของการให้องค์ความรู้กับสร้างทัศนคติที่ถูกต้องเพื่อให้เขาสามารถที่จะพัฒนาโรงเรียนได้ด้วยตัวเขาเอง เพื่อที่ให้การพัฒนานั้นเนี่ยนะครับเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน ปัจจุบันนี้ก็มีโรงเรียนอยู่ทั้งหมด ห้า โรงเรียนในเขตจังหวัดอุดรธานีและหนองคาย ผมเชื่อว่าเป็นการตอบโจทย์ ซี เอส อาร์ ของโรซ่าที่เราต้องการทำให้เด็กไทยแข็งแรง ซึ่งเป็นการตอบแทนแผ่นดินเกิดอย่างแท้จริง
คุณผู้ชมครับและนี่คืออีกหนึ่งโครงการดีๆจากโรซ่านะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณสวิทย์และโรซ่ามากๆนะครับที่มอบโครงการดีๆแบบนี้ให้กับชุมชนและลูกหลานของเราครับขอบพระคุณมากครับ